ตอนที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ วันที่ 23 ตุลาคมถึง 22 พฤศจิกายนนี้เนาะต้องบอกว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกราศีนะคะ เหมือนกับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นลักษณะนิสัยใจ เป็นตัวของคนคนนั้นน่ะแล้ว ถ้าเรามองเปรียบเทียบตัวเรานิสัยใจคอเรากับระบบสุริยะจักรวาลใช่ไหมเหมือนดาวอาทิตย์เนี่ยมันเข้าสู่สนามพลังงานของราศีพิจิก ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมีนิสัยไปในทิศทางเดียวกัน แต่ขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่เจอเนี่ยมันจะเจอในเรือนไหนเรื่องไหนแตกต่างกัน เพราะนั้นคนที่เข้ามาแล้วเฮ้ยเนี่ยอะไรราศีพิจิกไม่ต้องแปลกใจ เพราะจริงๆแล้วที่เจงจะสื่อให้ฟังเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ เริ่มต้นนะคะที่บอกไป 23 ตุลาถึง 22 พฤศจิกายนนะคะ อาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิก โอกาสดีๆที่เกิดขึ้นก็คือการเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง และได้ทำการปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้น ความท้าทายคือการเรียนรู้ที่จะยอมแพ้ออกจากความดราม่าที่มันบังเกิดขึ้นได้นะคะ วันที่ 23 ตุลาคมเนี่ยเวลามันเขาเรียกว่า witching hour นะคะ หรือว่าเป็นเหมือน witch ที่แปลว่าเวทมนต์นะคะ มันอาจจะมีความสอดคล้องหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวที่มันดูลึกลับนะคะ ตามสไตล์ของพิจิกเนาะ คือต้องบอกว่า ในช่วงเดือนนี้นะหลายๆคนนะคะอาจจะสัมผัสได้ถึงอำนาจความจริงจังความลึกลับ แล้วมันก็เกิดขึ้นกับใกล้ๆกับวันฮาโลวีนแล้วก็อีคลิปก็เกิดขึ้นด้วย เรียกช่วงนี้นะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ที่เปลี่ยนไปให้เป็นไปตามที่เราต้องการก็ว่าได้นะคะ ว่าด้วยการที่ดาวเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ทุกๆคนเลยนะ ทุกๆราศีเลยนะ จะมีความรู้สึกถึงการเหมือนกับ rebirth อะค่ะ ตายแล้วเกิดใหม่ เริ่มต้นใหม่ จากตอนที่ก่อนหน้านี้ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีตุลหลายคนอาจจะรู้สึกอะไรที่แบบเบาๆ สบายๆ ชิลๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่เราจะไปพบเจอกับความซับซ้อน passion ความมืดนะคะ หรือแม้แต่การอิจฉาริษยานะคะ ความดราม่าบังเกิดแบบนี้ก็หลายคนอาจจะมีได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าความ dark อะค่ะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยซะทีเดียวนะ จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราทุกคนด้วยซ้ำ เพราะว่ามันจะทำให้เราอะค่ะได้สามารถเข้าถึงมุมมืด ความ dark เงามืดของเราเอง ทำให้เราอะค่ะต้องเข้าไปเรียนรู้ เข้าไปพัฒนาเติบโตในเรื่องนั้นๆนะคะ ให้เห็นว่าเฮ้ยเหรียญมันมี2ด้านมันมีด้านดีมันมีด้านเสียมันมีด้านที่เราส่องแสงสว่างสดใสแล้วก็มีด้านที่เป็นเงามืดของเราเองเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่ ดาวต่างๆเข้าสู่ราศีพิจิกเนาะมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะเข้ามาปรับทำความเข้าใจกับจุด มืดจุดบอดหรือว่าสิ่งที่เรากังวลใจอยู่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าช่วงฮาโลวีนเนาะมันเกิดขึ้นในช่วงนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะว่าตามความเชื่อของโบราณนะคะบอกว่า วันในช่วงเดือน31ตุลาคมใช่ไหม หรือว่าในช่วงเดือน10นี้เนาะตามความเชื่อโบราณเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวันที่เป็นจุดเชื่อมร่วมระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณนะคะที่เขาเรียกว่า thinner เนาะคือผอมคือบางที่สุดเลยนะคะแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่เราควรที่จะทำการเยียวยาตัวเราเองนะกับบรรพบุรุษนะคะ ให้เราอะค่ะระลึกถึงบรรพบุรุษ ญาติพี่น้องวิญญาณที่ลาจากเราไปแล้วเราก็เรียนรู้จากพวกท่านนะคะว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเราเรียนรู้จากอะไรจากพวกท่านได้บ้าง 19 พฤศจิกายนนะคะก็จะเป็นช่วงอีคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งในราศีพฤษภนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนอาจจะปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างตายไปจากเราไปและบางอย่างเกิดขึ้นใหม่ขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในส่วนของ ความรักการงานหรือว่าสถานการณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะก็ให้จำไว้ว่าราศีพิจิกเป็นราศีของการเยียวยาเป็นราศีของนักจิตวิทยาเป็นราศีของนักสืบนะคะแล้วก็เป็นราศีของการที่จะล่วงรู้บางสิ่งบางอย่างที่ลึกลงไปนะคะ แล้วก็มันเกิดขึ้นครั้งใหม่เพราะว่าพิจิกกับพฤษภ ที่บอกว่าจะเกิดอีคลิปเกิดขึ้นมันจะเกิดทีมันจะเกิดเป็นแกนเนาะก็คือจะเกิดขึ้นในส่วนของความสมดุลเกิดขึ้นของการความ intense แบบ รักมากเกลียดมากเนี่ยมันเหมือนกับเราต้องมา balance สมดุลให้ได้แล้วก็30ตุลาคมก็คืออาทิตย์ อังคารพุธนะคะเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะจนถึงวันที่5พฤศจิกายนก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนนะคะสุดโต่งในชีวิตมาก all or nothing ไม่มีตรงกลางทำกับไม่ทำไม่ว่าจะเป็น ลักษณะที่แสดงออกความคิดคำพูดนะคะคือมันมาพิจิกอะมันมาสุดโต่งอยู่แล้วอะแต่ว่าเรื่องคุณคือต้องดูว่ามันเกิดในเรื่องไหนเรือนไหนที่พูดไปข้างต้นเนาะและสุดท้าย4พฤศจิกายน New Moon ในราศีพิจิกก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะ New Moon เนาะบอกไปแล้วว่าเป็นเหมือนกับ องุ่นที่เพาะเมล็ดนะคะก็คือมันการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดไอเดียเจตนารมณ์ของเราใหม่ๆเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ๆไปในหลาย เดือนประมาณสัก 4-6 เดือนถัดจากนี้ก็ว่าได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้จะเป็นของชาวกันย์ในช่วงเดือนไหนล่ะ ตุลาผ่านไปแล้วใช่ไหม <laughs> ก็จะเป็นพฤศจิกายนนี้เนาะ ก็ แจ้ง พยายามจะมาให้ได้เนาะ แต่ก็อาจจะมาช้าหน่อย แต่ก็มานั่นแหละนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าช่วงหลังไม่มีเวลาก็จะควบรวมไปเลยละกัน ก็ไม่ว่ากันเนาะตรงนี้เนาะ โอเค มาดูกันดีกว่าสำหรับชาวกันย์ในช่วงเดือน พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ ว่ามีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวแจ้งเท้าความนิดนึงนะคะ มีปฏิทินวันที่ดีอยู่วันนี้จะทำวิดีโอวันที่ 27 แล้ว เพราะนั้นดูวันที่ 8 ตุลาคมก่อนเนาะ ตรงนี้จะมีดาวศุกร์เขาเซกไทกับพฤหัสนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นวัน ศุกร์กับพฤหัสเซกไทกันมุมเซกไทมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ มุมดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพยายามนิดนึงของคุณเองเนี่ยศุกร์อยู่ไหนนี่พฤหัสอยู่นี่นะคะ ซึ่งศุกร์ก็ยังอยู่ในเรื่องของ ครอบครัวพฤหัสก็อยู่ในเรื่องของการทำงานชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่ในส่วนของการออกกำลังกายการดูแลตัวเองก็แล้วแต่นะคะ หลายคนอาจจะมีเงินเข้ามาจากครอบครัวก็ได้นะ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ เขาบอกว่า มันเป็นวันแบบวันที่ดีมากๆเลยนะ มีความคิดดีๆ การได้รับ feedback ดีๆ มีความสุขนะคะ มีกำลังใจที่ดี มองโลกในแง่ดี แล้วก็เหมือนกับมีการ ให้การรับมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่ดีนะคะ เขาบอกว่าเตรียมตัวรับ ข่าวดีได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็มันมีความสัมพันธ์ที่มีความหมายเกิดขึ้นกับคุณในช่วงวันนั้น ซึ่งของคุณเองเนี่ยต้องบอกว่าศุกร์พฤหัสอยู่ในเรือนที่ 4 กับ 6 แบบนี้ก็คือเรื่องงานเรื่องครอบครัวนะคะ เป็นหลัก ถัดให้อีกวันหนึ่งก็คือ 30 ตุลาคมนะ ก็คือเสาร์ฉากกับดาว อาทิตย์นะคะ อันนี้ 7 องศา 7 องศาสกอร์ปิโอนะคะ ก็อีกเป็นวันที่อาจจะมีความเครียดนิดนึงเนาะ ต้องรับผิดชอบอะไรหลายอย่างเยอะนิดนึง อาทิตย์อยู่ในเรือนที่ 3 เสาร์อยู่ในเรือนที่ 6 นะคะ ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของความรับผิดชอบที่มาจากการสื่อสารคำพูดตัวเอง พูดแล้วต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองด้วย หรือแม้แต่การเดินทางการติดต่อพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติการเรียนการสอนการที่คุณรู้สึกถึงการได้ทำอะไรเป็นแบบ ชีวิตประจำวันทำเป็นรูทีนไป หรือแม้แต่ การที่ การให้คำสัญญาคำพูดกับลูกน้องบริวารแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน มันอาจจะมีความจริงจังเกิดขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็อาจจะ เหมือนต้องรับผิดชอบนะคะ ต้องให้น้ำหนักกับตัวเลือกที่จะเกิดขึ้น อาจต้องมีการบริหารจัดการเวลาที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ อาจจะมีใช้คำว่าข้อจำกัดหลายอย่าง มีไทม์ไลน์เข้ามาเกี่ยวข้อง มีการทำงานแล้วก็การ put effort อย่างเยอะมากนะคะ บางครั้งก็จะรู้สึกถึงการปฏิเสธเนาะ เสาร์มันก็คือ no พฤหัสมันคือ yes เนาะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานั้นอาจจะแบบรู้สึกอะไรก็ไม่ค่อยได้ดังใจปองซะเลยทีเดียวนะว่างั้นนะ แล้วก็เป็นวันที่อังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ก็หลายคนก็จะ วางแผนนะ strategy เยอะนะ โฟกัสเยอะ แล้วก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าการตัดสินใจนั้นๆเนี่ยก็คือต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดีนะคะ แล้วก็ มันเป็นเหมือนเพราะดาวเขาเรียกว่าราศีพิจิกมันเป็น all or nothing เนาะทำกับไม่ทำไม่ตรงกลาง แสดงว่าการที่คุณจะลงมือทำอะไรบางอย่างเนี่ย คุณค่อนข้างมั่นใจแล้วแหละว่าฉันจะต้องมาแน่เอาแน่ไว้นะ อ่ะมาดูกันดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับช่วงเดือนนี้นะคะ 23 ตุลาคมย้อนไปนิดนึงก็คือดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งก็เป็นเดือนที่ 3 ของคุณก็ต้องบอกว่าเรื่องการสื่อสารการพูดคุยนะคะ ติดต่อเพื่อนเก่าๆ พี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติแบบนี้อาจจะมีเกิดขึ้นได้ มีการเรียนการสอนเกิดขึ้นเมื่อกี้บอกแล้วพฤหัสอาทิตย์ทำมุมที่ดีมากๆ โด่งดังมีชื่อเสียงงานสำเร็จนะคะ เหมือนกับโอกาสดีๆมันเข้ามาแบบ ไม่ต้องคาดหวังคาดหมายมากก็ดีกับตัวคุณนะคะ ถัดมาก็จะเป็น 30 ตุลาคมอังคารเข้าสู่ราศีพิจิกเหมือนกัน ในการตัดสินใจทำอะไรทำกับไม่ทำไม่มีตรงกลางอาจจะมีการเดินทางเยอะ อาจจะต้องเฝ้าระวังภาวะทะเลาะกับพี่น้องญาติๆเพื่อนเก่าเยอะนิดนึงนะจะให้ต้องระวังนะ ก็ถ้าระวังก็ มันอาจจะมาจากเรื่องงาน หรือว่าอาจจะเป็นมาจากเรื่องความชื่นชอบของคุณเองก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้หลายคนอาจจะไม่ค่อยพอใจ อาจจะการสื่อสารของคุณที่มันเปลี่ยนไป อาจจะแบบเฮ้ยฉันไม่ยอม ฉันพูด ฉันมีจุดยืนเป็นของตัวเองที่มากขึ้น มันทำให้เราอาจจะมีเหตุปะทะคารมกันได้ง่ายได้ ก็ต้องระวังมากหน่อยนะคะ 4 พฤศจิกายนก็จะมี นิวมูนเกิดขึ้นในราศีพิจิกนะคะ ก็คือเรือนที่ 3 ของคุณนั่นเอง หลายคนก็มีโอกาสที่จะเดินทางนะคะ เดินทางใกล้ๆต่างจังหวัดอาจจะมากเป็นพิเศษนะ หรือได้มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง คอร์สสั้นๆเพิ่มเติมที่มากขึ้นไปกว่าเดิมก็ได้ นิวมูนมันเกิดขึ้นใกล้ๆกับพุธ กับอังคารกับอาทิตย์อาทิตย์คือมันเป็น new moon อยู่แล้วใช่ป่ะแต่อังคารกับพุธเนี่ยมันก็คือเกิดขึ้นพร้อมกันนะคะก็คือได้คิดได้ลงมือทำแล้วจะบอกว่าเหมือนพิจิกเนี่ยเจ้าเรือนคือพลูโตหรืออังคารเก่าซึ่งก็อยู่ในตัวของมันเองเลยนะคะแสดงว่าจังหวะนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเซ็กส์เรื่องการเดินทางเรื่องการ take action ที่มันเยอะบางทีต้องระวังนิดนึงเนาะพุธกับอังคารมันกุมกันเนี่ยบางคนพูด สื่อสารตรงมากๆ natal chart ใครที่มีพุธอังคารเนาะทำมุมถึงเนาะซึ่งแจงเป็นต้นเนาะบางทีก็จะแบบ จะใช้คำว่าปากหมาก็ไม่เชิงอะแต่มันก็มีเหตุแบบนั้นเกิดขึ้นได้อะแบบพูดตรงมากอะไรเงี้ยซึ่งลองไปดูชาร์ตตัวเองแล้วกันมีหรือเปล่าถ้าเป็นมุมดีก็คือคนนี้สามารถพูดได้ดีนะแต่ถ้ามุมเสียก็บางทีทะเลาะเบาะแว้งจากการสื่อสารของตัวเองบ่อยๆซึ่งตอนนี้ถามว่ามุมกุมเนี่ยมันเป็นมุมที่ จะใช้คำว่ามีพลังเยอะคือกลุ่มตรงนี้เดี๋ยวแป๊บๆเนี่ยไม่เกิน ไม่แป๊บเดียวเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยก็คือพุธก็ย้ายตามเข้ามาไงเพราะฉะนั้นน่ะทุกอย่างสิ่งมันจะเป็นพิจิกหมดเลยคุณก็จะรู้สึกได้ถึงการที่แบบเฮ้ยฉันจะพูดฉันจะเอาฉันจะทำกับไม่ทำไม่ต้องมากักอะไรเงี้ยนะประมาณนั้นเนาะเสร็จ นิวมูนที่เกิดขึ้นเนปจูนทำมุมที่ดีถึงก็เนปจูนอยู่ในเรือนที่7ของคุณก็เกี่ยวข้องกับพวก partner เนาะ partner หุ้นส่วนนะคะ ความรัก คู่ครองของคุณนะคะตรงนี้เนาะ แป๊บนึงนะคะ คือก็ไม่อยากจะ pause เนาะ น้องหมามาทำ ต้องขอโทษด้วยอะแจงขออนุญาตไม่ตัดต่อคลิปเนาะไปต่อเลยแล้วกันเนาะ ก็มีคน น้องหมามาทำลายข้าวของข้างหลังเนาะอ่ะโอเคมาต่อเนปจูนนะคะมันเกิดขึ้นกับจังหวะ new moon พอดีอะคือต้องบอกว่ามันเหมือนปาฏิหาริย์หรือว่ามันมีการใช้แบบเขาเรียกว่า intuition อะการเกิดเหตุอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่มันแบบเหมือนปาฏิหาริย์ miracle เกิดขึ้นความโรแมนติกความ ใช้คำว่าเนปจูนก็เกี่ยวข้องกับน้ำเครื่องดื่มของเหลวการใช้งานศิลปะพวกนี้เกี่ยวข้องเกิดขึ้นกับคุณได้เนปจูนตอนนี้ของคุณเนี่ยอยู่ในเรือนที่7คือเรื่องของคู่ของคุณ partner เนาะก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยแบบปาฏิหาริย์ก็ได้เหมือนกันทีเนี้ย จะเห็นได้ว่า new moon ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำมุมเล็งกับยูเรนัสนะคะก็มันเหมือนเหตุการณ์ทั้งนั้นๆนะมันปุบปับเกิดขึ้นเล็งแล้วก็มีเป็น T square นะคะไม้ฉากกับเสา นะคะพอดีเป๊ะนะพลูโตไม่ใช่ไม้ฉากซะทีเดียวแต่ก็มีมุมให้ฉากกับ จุด new moon เหมือนกันแสดงถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะมันจะปุบปับกระทันหันเหมือนโดนบีบให้ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็อาจจะต้องระวังภาวะที่มีความขัดแย้งกับผู้มีอิทธิพลด้วยเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะอยู่ในแบบ routine life เนาะ ถ้าคือจริงๆการดูโหราศาสตร์เหมือนเป็นการจับคู่ใช่ไหมเป็นคู่ๆใช่ไหมเหมือนอย่างเงี้ยบางทีอาจจะมีเหตุทะเลาะกับพี่น้องเรื่องงานประจำเรื่องความเชื่อเรื่องต่างประเทศบางคนอยากจะไปต่างประเทศแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากจะไปเรียนต่อแล้วฉันเบื่อกับการที่ต้องมาทำงานกับพี่น้องฉันกับเพื่อนเก่าๆหรือว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึกแบบเหมือนไม่สบายใจเลยแบบเนี้ยก็ได้นะคะ ก็ถัดมา 5 พฤศจิกายนก็ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะคะตอนนั้นจะฮอตเป็นพิเศษนะคะหรือบางคนอาจจะคือต้องระวังเขาเรียกว่า love affair นิดนึงเนาะ ชู้รักเรือล่มนะตรงนี้หรืออาจจะเป็นคนที่มีเข้ามาแล้วแบบเขาอาจจะมีคู่หรือคุณอาจจะมีคู่อยู่แล้วก็ได้นะคะแต่ให้รู้ไว้ว่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆเลยศุกร์มาจากเรือนที่9ศุกร์มาจากเรือนที่2เหมือนกับการที่คุณรู้สึกให้คุณค่าตัวคุณเองมากขึ้นดูดีขึ้นก็มีโอกาสได้ดึงดูดคนเข้ามาอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาเจอกันจากการทำงานเจอจากการไปปฏิบัติธรรมหรือแม้แต่จากเรียนที่เดียวกันก็ได้เหมือนกันนะคะ5พฤศจิกายนดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกก็ช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่แบบเหมือนสื่อสารอะไรแบบดูแบบ คือพูดได้เด็ดขาดมากๆอ่ะฉันจะเอาฉันไม่เอาฉันเกลียดฉันรักอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีแล้วคุณจะรู้สึกได้ถึงการที่ เหมือนเราสามารถไขข้อข้องใจอ่ะทุกอย่างสิ่งที่มันมี รับลมคมในคุณจะสามารถ คิดถึงเรื่องนั้นได้แบบ ฉลาดอ่ะรู้มองเห็นภาพได้ชัดทำนองนี้นะคะ ตอนนี้นะเพิ่งไปให้เลือดมาใช่ป่ะ เพิ่งให้เลือดมาเพิ่งจบนะให้ดูแผลนะคะตรงนี้อันนี้เป็นแผลแบบนี้นะประเด็นคือว่า <laughs> ตาลายนิดนึงไม่ใช่แบบดูดวงไปปั๊บล้มคว่ำมันก็เป็นอีกเรื่องนึงไปอีกนะโอเค19พฤศจิกายนก็ Full Moon Partial Lunar Eclipse นะคะเกิดขึ้นในเรือนที่ Taurus เรือนที่9นะคะของคุณก็ต้องบอกว่า Full Moon คือการจบอะไรบางอย่างบางคนอาจจะเป็นการจบการศึกษาจบในเรื่องความเชื่อจบในเรื่องของการต่างประเทศอาจจะมีการเดินทางอาจจะมีการทำพาสปอร์ตอะไรที่รออยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะได้สิ่งนั้นเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะชัดมากๆเลยนะคะหรือว่าเรียนจบแล้วกลับมาก็ได้เช่นกันนะคะก็โอกาสต่างๆนะคะพลูโตมันเริ่มทำมุมที่ดีเซ็กทายกับกระจุกนี้แล้วนะก็แสดงว่าทุกอย่างสิ่งมันดีขึ้นผู้ใหญ่ก็น่าจะช่วยเหลือมากขึ้นโอกาสความรู้สึกคุณความมีอำนาจความมั่นใจคุณดีมากขึ้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูเป็นทีละเรื่องดีกว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ก็ น่าจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวกับคนหมู่มากแล้วแบบมีความสุขมากขึ้นชีวิตสุขสันต์เพียงแต่จะรู้สึกถึงความเหนื่อยมันยากเหมือนกันนะบางทีก็รู้สึกได้ถึงแบบเฮ้ยความไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่าให้รู้ไว้ว่าถ้าในเวลานี้ทำกับครอบครัวคือดีมากๆนะคะลงไว้ก่อนทำไว้ก่อนเลยกับครอบครัวคุณนะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะโอ้ไพ่ใหญ่ขึ้นคือเงินดีเงินใหญ่นะคะมีความมั่นคงสูงมากๆอาจจะไม่มีใครช่วยสักเท่าไหร่นะต้องทำเองนะคะใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้ใช้ทักษะต่างๆที่มีเข้ามาเพื่อจะสร้างงานสร้างเงินแล้วสามารถทำได้สำเร็จ อาจจะต้องมีการไปเรียนคอร์สเพิ่มเติมให้ได้โปรเจกต์ให้ได้เงินนั้นๆเข้ามาด้วยแต่ว่าถามว่าจะสำเร็จไหมจันก็ว่าสำเร็จอยู่นะตรงนี้นะทีนี้ในเรื่องของ การเรียนนะคะตรงนี้ก็คือเป็นการเรียนจบนะคะตัดสินใจได้ชัดเจนแล้วว่าจะไปทางไหนจะเอายังไง The Sun คือดีที่สุดใน78ใบนะคะโอกาสดีเข้ามาแบบปรับเลยนะคะแต่บางคนจะรู้สึกถึงการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าภาวะลังเลหรือเปล่าเราจะบอกว่าจริงๆถ้าโอกาสมีใหม่เข้ามาให้คุณเลือกคุณเลือกไว้เลยเนาะมันเป็นจังหวะที่ดีของคุณมากอยู่แล้วนะคะสุขภาพนะคะตรงนี้ อาจต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะดูแลตัวเองเป็นพิเศษนิดนึงในเรื่องของพวก หลอดลมหลอดเสียงนะคะเจ็บคออย่างเงี้ยระวังนิดนึงเนาะการสื่อสารของคุณนะคะอาจจะรู้สึกถึงว่าต้องเสียเงินเยอะหน่อยในช่วงเวลานี้จากสุขภาพก็ได้เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษก็จะดีเหมือนกันนะคะแล้วก็จริงๆเนื่องจากพุธมันเดินนำหน้าเนาะก็เข้าใจว่าหลายอย่างของคุณก็น่าจะดีขึ้นแหละ ในช่วงเวลานี้ทีนี้ในส่วนของ ความรักนะคะตรงนี้ อาจจะมีความเหนื่อยนะคะเป็นพิเศษเหมือนกันนะที่ผ่านมานะจริงๆศุกร์เข้าสู่เรือนที่5คุณขำๆก่อนดีกว่าเนาะอย่าเพิ่งซีเรียสมากคือมีคนเข้ามาใช่แต่ว่าบางทีมันคาดหวัง ไม่ได้ขนาดนั้นนะเอาง่ายๆคือบางทีคนที่เข้ามาแล้วเรายังรู้สึกเหนื่อยอยู่นะคะก็ได้เหมือนกันแต่มันก็ดีกว่าไม่มีแบบแห้งแล้งเลยนี่นึกออกไหมคือมีเข้ามาก็ดีกว่าไม่มีแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ค่ะอยากให้เผื่อใจอย่าเพิ่งแบบฟันธงขนาดนั้นน่ะเพราะว่าสถานการณ์มันยังแลดูเหนื่อยอ่อนอยู่นะคะตรงนี้ได้เป็นไพ่โบ๊ทนะคะก็คือเขาบอกว่า moving on ไปจากตรงนี้เถอะนะคะ Twin Flame ที่เข้ามานะคะมีโอกาสจะเข้ามา complete เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะได้เจอได้คุยกันนะคะแต่มันเป็นความสัมพันธ์แบบ ที่ดีขึ้นแต่มันจะเป็นแนวเพื่อนมากกว่านะคะมันจะมีความสัมพันธ์แล้วก็ความรักคือคุณจะรู้สึกถึงแบบ เฮ้ยผูกใจผูกพันมากแต่มัน sabotage ก็คือแบบเฮ้ยมันจะทำให้คุณเจ็บปวดได้เหมือนกันอ่ะเหมือนกับออกแนวทั้งรักแต่ก็ทั้งเจ็บปวดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันในส่วนของความรักในช่วงนี้นะเพราะนั้น ก็เอาเป็นว่าฟังหูไว้หูจังหวะนี้คือศุกร์มันเข้าสู่เรือนที่5ก็ลองดูว่ามีใครเข้ามาบ้างไหมถ้ามีก็คือเป็นสิ่งที่ดีกับคนชีวิตคุณมากแต่ว่ามีเข้ามาแล้วก็อย่าทุ่มอ่ะอย่าทุ่มตัวอะไรขนาดนั้นนะนึกออกไหม ความรักดีๆ ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติเขาก็จะดูแลเอาใจใส่คือถ้าต้องพยายามมากกว่านี้มันไม่ใช่แล้วแหละก็ให้รู้ไว้นะทีนี้ขอสรุปนะคะ3ใบนะคะตรงนี้ Moon Cycle นะคะก็คือเป็นจังหวะเวลาทุกอย่างสิ่งมันมาจาก มันพลังงานเนาะน้ำขึ้นน้ำลงจังหวะเวลาการเปลี่ยนแปลงของพระจันทร์นะ nurture นะก็เป็นลักษณะของการดูแลรักษา take care ตัวเองมากพิเศษนิดนึงนะคะแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณปลอดภัยนะที่จะ กับเหตุการณ์ครั้งนี้มีคนมาดูแลคุ้มครองคุณอยู่นะเพียงแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ค่ะรักตัวเองก่อนพอรักตัวเองปั๊บทุกอย่างสิ่งมันก็จะง่ายกับชีวิตคุณมากขึ้นกว่านี้แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ